เคยไหมคะ อยากทำโปสเตอร์รายงานหรือ Presentation ให้ดูโปร แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง วันนี้เรามีแอปปัง ๆ ที่จะช่วยให้ทุกอย่างง่ายขึ้นค่ะ ก็คือแอป Canva นั่นเอง แอปที่ออกแบบสุดฮิตที่ใครๆ ก็ใช้ได้ ไม่ต้องมีพื้นฐานกราฟิกเลยค่ะ เพื่อนๆ สามารถคลิกมุมบนขวานะคะ ที่หน้าแอปเพื่อสมัครสมาชิก มีทั้งรายเดือนหรือรายปีนะคะ สามารถเลือกใช้ได้เป็น Canva Pro ค่ะ และแอป Canva นะคะ ยังสามารถเลือกเทมเพลตสำเร็จรูปนับล้านแบบแค่พิมพ์คีย์เวิร์ดที่เราต้องการนะคะ อย่างเช่นโปสเตอร์โรงเรียนหรือ Presentation ก็เจอแบบสวยๆ พร้อมใช้งานได้ทันทีเลยค่ะ แล้วก็ยังมีฟอนต์และไอคอนน่ารักน่ารักจะ feel minimal เรียบหรูหรือเกาหลีเกาใจก็เลือกได้หมดเลยค่ะ และยังมีฟังก์ชัน Magic Studio เอ ไอ สุดล้ำพิมพ์สิ่งที่อยากให้มันออกแบบ เช่น เมนูร้านอาหารไทยแล้วรอไม่ถึง สิบ วินาทีก็ได้เลยค่ะ และเพื่อนๆ สามารถตัดต่อวิดีโอได้ในแอปเดียวค่ะ แค่ลากคลิปเข้ามาใส่เพลง ใส่ข้อความจบครบ พร้อมอัพลง YouTube และ TikTok ได้ทันทีเลยค่ะ เมื่อเรา generate ทุกอย่างเสร็จแล้วนะคะ สามารถกดดาวน์โหลดหรือแชร์ออกโซเชียลได้เลยค่ะ ใช้เวลาทั้งหมดไม่ถึง ห้า นาทีก็ได้ผลงานที่ดีและก็สวยสุดปังเลยค่ะสำหรับใครที่อยากให้ผลงานดูมืออาชีพขึ้น หรืออยากฝึกออกแบบสนุกๆ Canva คือคำตอบเลยค่ะ ใช้งานง่ายสวยเร็วฟรีและที่สำคัญสนุกมากค่ะ อย่าลืมลองเล่นกันดูนะคะ แล้วก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยค่ะว่าชอบฟีเจอร์ไหนที่สุด ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตามไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ